คือการเจรจาระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะที่จะเป็นคู่สัญญากับดอนน่าเนี่ยจบสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็รักษาผลประโยชน์ของประเทศให้มากที่สุดนะครับโดยคำนึงถึงเรื่องของมูลค่าเศรษฐกิจ ซึ่งที่ผ่านมานะครับปัจจัยสำคัญที่เรากล้าที่จะนำเสนอนะครับต่อรัฐบาลในการที่จะต่อสัญญาระยะยาวคือ ห้า ปีเนี่ยเพราะผลงานจากอดีตนะครับที่ผ่านมาเราจัดเนี่ยมูลค่ารวมๆกันเนี่ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้าน แล้วก็มีเรื่องของการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น มีเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์การโฆษณานะครับประเทศชาติต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย นอกจากในมิติของกีฬา เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติการพัฒนากีฬา มิติในเรื่องของการท่องเที่ยว มิติในเรื่องของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับมันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ ต้องยอมรับนะครับว่าการต่อสัญญาครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มค่าลิขสิทธิ์ด้วยเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบนะครับกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยเรายังอยู่ในระดับที่ไม่สูง แล้วก็เป็นสิ่งที่เรากับดอนน่าเนี่ยได้เห็นตรงกันว่าในประโยชน์ในการต่อสัญญาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทั้งประเทศไทย และเป็นประโยชน์กับทางดอนน่าด้วยนะเราก็จะนำเสนอเข้าครม.ให้เร็วที่สุดคาดว่าจะเข้าครม.ได้ภายในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับกระบวนการต่อไปก็คือเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะครับเมื่อมีมติครม.แล้วเนี่ยก็ถือว่าเราเดินหน้าจัดแน่ๆแล้วนะเราสามารถที่จะเข้าไปผูกพันสัญญานะทำสัญญากับดอนน่าในการต่อไป ห้า ปีนะครับก็คือตั้งแต่ปี สองพันเจ็ดสิบ นะครับจนถึง สองพันเจ็ดสิบสี่ และก็เรื่องของการจัดสรรงบประมาณทั้งงบประมาณประจำปีงบจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับก็จะมีการบูรณาการนะครับในการที่จะเตรียมการต่างๆนะรวมถึงเรื่องของการคุยกับภาคเอกชนนะซึ่งเราก็มีหลักการอยู่แล้วว่าเราอยากที่จะให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น เป็นการร่วมมือกันและก็การทำงานอย่างเป็นรูปธรรมทันทีนะเพราะว่าการต่อสัญญาครั้งนี้จริงๆต้องถือว่าอาจจะมีความล่าช้าแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการจัดนะครับในห่วงเวลาปีสุดท้ายของสัญญาเก่านะเราก็อยากที่จะให้มีความมั่นใจนะครับเพราะว่าปฏิทินของดอนน่าจะต้องเปิดเผยออกมาต่อสาธารณะต่อทั่วโลกนะครับเร็วที่สุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าทันเวลาพอดีนะครับแล้วก็รัฐบาลชุดนี้นะครับก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะพิจารณานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ครม.นะครับจะพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับตามข้อเสนอของการกีฬา